คิดถึงที่สุด
คิดถึงมากกว่า
ช่วยด้วย
เข้ามานะ
ใครอยากเข้ามาบอกใคร
บอกแม่แม่อย่าเข้ามา
เดี๋ยวแม่แจ้งโทร191นะ
นายเจดออกไปนายเจด
เข้ามานะ
เรื่องมันจบไปแล้ว คุณก็ได้แต่งงานกันแล้ว
มาบอกว่าอย่าเข้ามา
บอกใครวะ
หยิบน้ำแดงมาราดเร็ว หยิบน้ำแดงมาเร็ว บิงซูเร็ว
ร้องสบายๆแบบอย่าไปซีเรียส อ่ะ
อยู่กับรักที่เป็นแค่ได้บางๆให้เดินอยู่บนนั้น หลับดูก็ไม่ทัน